สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ ว่าเสียงชัดไหม ฝากนิดนึงนะคะว่าเสียงชัดไหม ภาพชัดไหม และเข้ามาแล้วฝากแชร์หนึ่งแชร์ค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆจะมาแบ่งปันกับทุกคนนะคะ เรื่องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิตวิญญาณภายใน อยากฟังไหมคะทุกคน ถ้าอยากฟังเนี่ยพิมพ์หนึ่งให้ครูจิ๊บหน่อยค่ะ อยากฟัง อยากฟัง ใครอยากฟังบ้าง วันนี้สรุปมาให้ทั้งหมด 7 ข้อด้วยกันนะคะ ใครที่มีลูกควรที่จะฟังไลฟ์นี้ค่ะทุกคน ใครที่ติดปัญหาด้านการเงินควรที่จะฟังไลฟ์นี้ค่ะ ใครมีลูกบ้าง ใครมีลูก ใครเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ใครมีลูก แล้วก็ใครที่ติดปัญหาด้านการเงินบ้าง ฟังไลฟ์นี้ค่ะ มันเหมือนเส้นผมบังภูเขาเลย ปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่ทำไมเราแก้ไม่ได้ ใครอยากรู้บ้าง อยากรู้แชร์หนึ่งคนละหนึ่งแชร์ค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ คนละหนึ่งแชร์ เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนิดนึงนะคะ ว่าเสียงชัดไหมได้ยินชัดเจนไหมเอ่ย โอเค มาค่ะ มาเริ่มเนื้อหากันเลย เนื้อหาข้อที่แรกข้อที่หนึ่งเลยนะคะทุกคน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิตวิญญาณภายในข้อที่หนึ่งคือ ใครบ้างเมื่อก่อน ซื้อของ ซื้อให้ลูกได้สบายเลย เปย์ลูกเต็มที่ก็ด้วยความรักเนาะ เปย์ลูกเต็มที่จ่ายลูกเต็มที่ซื้อขนมจ่ายจ่ายจ่ายค่าทงค่าเทอม30,000 40,000จ่ายให้ลูกได้หมด ทุกอย่างถ้าเป็นของลูกจ่ายได้หมด ไม่มีความรู้สึกเสียดายเงินเลย ไม่มีความรู้สึกเสียดายเงินเลย ใครเป็นบ้าง แต่พอซื้อของให้กับตัวเอง อุ๊ยไม่เอาดีกว่าเปลืองเงิน อุ๊ยไม่เอาดีกว่า รู้สึกเสียดายเงินขึ้นมา ใครเป็นบ้าง ใครเป็นบ้าง ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นเลย ยอมรับมาซะได้ดีค่ะว่าคุณเป็นนะ เออใช่ว่ะ เวลาเข้าเซเว่นหรือเข้าไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า ใดๆก็แล้วแต่หมดเงินไปหลายร้อยมาก แต่ในนั้นมีแต่ขนมลูก ไม่มีของเราเลย ใครเป็นบ้าง ระวังนะคะ ข้อนี้มันเป็นกับดักมากๆเลย ทุกคนพลาด เมื่อก่อนไม่เป็นอยู่แล้วคนโสดจะไม่เป็นปัญหานี้คนโสด คนที่ไม่มีลูกจะไม่มีปัญหาด้านนี้ ส่วนคนที่มีลูกเขาจะมีปัญหาด้านนี้ค่ะ ติดกับดัก ด้วยความรักเนาะ รักลูกทุกคนแม่ทุกคนรักลูก พ่อทุกคนรักลูกเหมือนกัน เวลาซื้อของก็จะคิดถึงลูกเป็นหลัก กลัวลูกอดลูกอยากจะกินอะไรซื้อให้เต็มที่เปย์ลูกเต็มที่ลูกอยากได้อะไรซื้อซื้อซื้อไม่เสียดายเงินเลย ไม่รู้สึกเสียดายเงินเลย ก็เพราะว่าซื้อให้กับคนที่เรารักเนาะใช่ไม่รู้สึกเสียดายเลย แต่พอกลับเป็นตัวเอง ซื้อแต่ละครั้งจ่ายไปแต่ละครั้งเราได้อะไรกลับมาบ้าง ไม่มีเลย สรุปไม่ได้เลย บางทีหมดไปเป็นพัน ได้กาแฟมาแก้วเดียว ที่เหลือเป็นของลูกทั้งหมด จริงๆอะเรื่องนี้สำคัญมาก มันเหมือนเส้นผมของเราเนี่ยแหละไปบังภูเขาทั้งลูก เรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ทุกคนมองข้ามนะคะ มองไม่เห็นปัญหานี้ทำให้เราติดขัดด้านการเงิน เพราะเรารู้สึกเสียดายเงินทุกครั้งที่จ่ายซื้อของให้กับตัวเราเอง จริงๆตัวเราเนี่ยยิ่งใหญ่มาก ตัวเราต้องแบ่งออกเป็นแบบนี้คือเราอ่ะมีสองคน ตัวตนเรา คนนึงกับตัวตนข้างในอีกคนนึง ข้างในที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย เขาอ่ะรักเรามาก รักเราแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย รักแบบไม่มีเงื่อนไขให้ทุกสิ่งให้ทุกอย่างที่จะเปย์ได้ แต่เราเนี่ย เราตัวเนี้ย รักแต่ลูกไง รักแต่ลูก ไม่ได้สนใจคนข้างในเลย เฮ้ย ฉันอยากกินอันเนี้ย ซื้อสิ ซื้อสิ พอเราไปหยิบรู้สึกนะ หยิบขึ้นมาละ ไม่เอาดีกว่า วางไว้ อยากกินน้ำนั้นจังเลย ซื้อดีไหม ไม่เอาอ่ะ เปลืองตังค์ ทั้งๆที่มันราคาประมาณ10กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่ไม่กล้าที่จะซื้อให้ตัวเอง แต่ซื้อของลูกซื้อได้หมดนะ จ่ายได้หมดเลย กี่ร้อยกี่ร้อยจ่ายได้หมดไม่มีปัญหา แต่พอกลับเป็นของตัวเอง รู้สึกเสียดายตังค์ เสียดายเงิน ไอ้คนข้างในที่เขารักเรามาก เขาน้อยอกน้อยใจนะ คุณ ไม่ดูแลเขาเลย เขาอะรักคุณมาก เขาดูแลระบบร่างกายภายในของเราให้หมดเลย ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราหมดเลย กลไกการทำงานขณะที่เราหลับ เขาจัดการให้เราหมดเลย แต่ทำไมเราอะไม่นึกถึงเขาเลย ไม่เอาอกเอาใจ ไม่ใส่ใจเขาเลย แม้แต่เรื่องเล็กๆ แค่ฉันอยากกินน้ำส้ม เธอก็ดันหยิบน้ำเปล่า เพราะราคาถูกกว่า แบบนี้ค่ะ ใครเป็นบ้าง อันนี้ระวังนะคะ ตกหลุมพราง เรื่องของปัญหาการเงิน ติดติดขัดขัดอยู่นั่นแหละค่ะ เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิต ภายในนะคะ จิตวิญญาณภายในตัวเนี้ย ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา อยากที่จะให้เขาดึงดูดเงินก้อนใหญ่มาให้ อยากที่จะให้เขาเทเงินมาให้ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ เราต้องทำดีกับเขาค่ะ อันดับที่หนึ่งคือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิตวิญญาณภายใน ซึ่งมันมีข้อย่อย มันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมาก แต่รายละเอียดพวกนี้มันเป็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาที่เราไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจเขาเลย อันดับที่สองนะคะ อันดับแรกคือการซื้อของนึกถึงตัวเองด้วย ถามตัวเองว่าอยากได้อะไร อยากกินอะไร ลึกๆแล้วอยากกินอะไร ซื้อไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกเสียดายเงินนะคะ ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย ยิ่งจ่ายให้กับตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งได้กลับคืนมามากเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย ซื้อให้เขาเลย คนโสดจะไม่มีปัญหาข้อที่หนึ่ง ส่วนคนที่มีครอบครัวมีลูก ปัญหาข้อที่หนึ่ง เป็นหมดทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ จะลืมคิดถึงตัวเอง คิดถึงแต่ลูก ข้อที่2ค่ะ เมื่อก่อนนี้ครูก็เป็นเหมือนกัน ข้อที่2เรื่องอาหารการกิน กินมันทรงๆ เอาแค่กันโรคกระเพาะ ใครเป็นบ้างยกมือ วันๆไม่ได้สนใจเรื่องอาหารการกินเลย กินมันส่ง ขอให้ได้กิน กินประทังชีวิตไป กินให้ได้ครบ3มื้อ หรือบางวันอยากกินข้าวไข่เจียว โอ๊ย มาม่าดีกว่า หรือบางวันแบบ อยากกินราดหน้า แต่เพื่อนชวนกินข้าวมันไก่ คือมันสวนทาง ก็ตามเพื่อน มันไม่ได้จิตข้างในเขาอยากกินอะไร เราก็ต้องตามเขา ไม่ใช่แบบว่าคนนู้นอยากกินพิซซ่า ก็ต้องพิซซ่าตาม อยากกินส้มตำ ก็ต้องส้มตำตามที่ เพื่อนหรือสังคมชวนไป แต่จิตข้างในเขาบอกว่าไม่อ่ะ ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ไม่อ่ะ ฉันอยากกินก๋วยจั๊บ วันนี้ฉันอยากกินเย็นตาโฟ แบบนี้ค่ะ ถามเขานิดนึงว่าคุณอยากกินอะไร เอาใจใส่เขานิดนึงว่าข้างในแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอยากกินอะไร แต่เรื่องอาหารการกินเนี่ย คุณจะต้องให้ตรงเวลา กินอาหารให้ตรงเวลา ดื่มน้ำให้ครบ8แก้ว ยิ่งน้ำเปล่า ดื่มไปเถอะค่ะ เยอะกว่านั้นได้ยิ่งดี กินน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่คือแบบที่สุดของที่สุดแล้วอ่ะ คือ สุดยอดของการรักษาโรคทุกอย่างเลยค่ะ กินน้ำให้ครบวันละ8แก้ว หรือมากกว่านั้นก็ได้ยิ่งดีเลย ใส่ใจเรื่องการดื่มน้ำ บางคนกลัวที่ไม่กล้ากินน้ำเยอะ ไม่กล้ากินน้ำเยอะ กินน้ำเยอะแบบเดี๋ยวปวดฉี่ เดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำ ไม่กล้าแบบลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อย ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ คือจะเข้าห้องน้ำบ่อยก็ไม่เป็นไร แต่ต้องเอาตัวเราเป็นหลัก เราต้องกินน้ำให้เยอะๆไว้ก่อน เรื่องอาหารการกิน ถ้าใครกินอาหารสุขภาพได้ยิ่งดี เลือกที่จะรับประทานข้าวเนาะ เป็นข้าว ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวตระกูลที่ไม่ได้ขัดสีอะค่ะ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ งดข้าวขาว เพราะว่าข้าวขาวเนี่ย จะเป็นอะไรที่มีแป้งเยอะมาก แล้วก็ น้ำตาลสูงนะคะ กินแล้วทำให้อ้วนง่ายด้วย อันนี้เลี่ยงได้ก็ดี ส่วนใครที่ไม่ชอบทำกับข้าวยกมือ คนแรกเลยค่ะ เป็นคนที่ครูเป็นคนที่ขี้เกียจทำกับข้าวมากๆ ไม่ชอบทำกับข้าว รู้สึกว่าการทำกับข้าวกินเองอ่ะ มันเป็นอะไรที่ใช้เวลานาน เสียเวลากับการกินข้าวเยอะมากๆเลย <laughs> เสียเวลาในการทำกับข้าว เอาเวลาทางการทำกับข้าวเนี่ย คือเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะเตรียมกับข้าวนู่นนี่นั่น กว่าจะทำกับข้าวอ่ะ มันนาน เราคิดว่ามันเสียเวลาทำกับข้าวอ่ะ เอากินส่งๆอะไรก็ได้ง่ายๆ แบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ดีกับจิตวิญญาณภายในด้วย บางทีอ่ะเขาเรียกร้องนะคะ อยากที่จะกินอาหารดีๆ อยากที่จะปรุงอาหารเองด้วยซ้ำ แต่ตัวเราบอกฉันปรุงอาหารไม่อร่อย ฉันทำไม่อร่อย แต่คุณลองสิคะ ลองสักครั้ง มันคือเรื่องจริงนะอันเนี้ย ลองปรุงอาหารเองสักครั้ง ปรุงด้วยจิตจริงๆอ่ะ ปรุงด้วยจิตจริงๆว่า ลองปรุงดูแล้วมันจะอร่อยจริงๆอร่อยแบบที่คุณเอ้าเราก็ทำอาหารอร่อยนี่หว่าทำไมเมื่อก่อนแบบไม่เห็นอร่อยเลยก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจในการทำอาหาร อันนี้เรื่องสำคัญมาก มันเหมือนเส้นผมบังภูเขาจริงๆนะปัญหาเรื่องพวกนี้ค่ะ ทำไมติดขัดเรื่องเงินเหลือเกินแต่เราไม่ได้มามองเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องของลูกเนาะเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการอาหารการกินเราต้องใส่ใจเพื่อตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ ต่อไปข้อที่3อาหารการกินแล้วเนาะการนอน ทุกคน การนอนเนี่ยสำคัญมากๆบางคนละเลยเรื่องการนอน ทำงานหนักนอนน้อยคิดว่าทำงานเยอะๆแล้วแบบ จะได้เงินเยอะทำงานทำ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 แล้วก็นอนน้อย ผลเสียก็คือสุขภาพภายในอ่ะมันไม่ดีแล้วจิตวิญญาณภายในเขาก็ออกมาเตือนนะคะออกมาเตือนด้วยการแสดงอาการต่างๆเป็นหวัด ภูมิแพ้ไปขึ้นตุ่มขึ้นผื่นเขาออกมาเตือนหมดเลยว่าเฮ้ยข้างในมันไม่ไหวแล้วเว้ยมันต้องนอนพักผ่อนนะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอสิแกจะทำงานหนักขนาดนี้ไม่ได้ข้างในทำงานหนักมากทำไม่ไหวแล้วนะเขาจะออกมาเตือนด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน ถ้าเกิดว่าคุณก็ยังนอนหลับไม่เพียงพออีกเขาคราวนี้ข้างในมันจะเสียซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพเราเลยนะถ้าข้างในเราเสียเราจะต้องเป็นโรคนู่นโรคนี่คราวนี้ผลที่ตามมาหนักกว่าเดิมจากเงินที่ติดติดขัดขัดอยู่แล้วใช่ไหมจะต้องไปหาหมอต้องกินยาโอ้โหนู่นนี่นั่นตามมาอีกเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ชีวิตเราแบบรวนระบบรวนหมดเลยกับ โรคที่ตามมาคือมัน ไม่โอเค เรื่องการนอนนี่สำคัญมากและแต่บางคนไม่มีปัญหานะไม่ได้ทำงานเยอะด้วยกลับห้องก็เลิกที่ทำงานก็ 6 โมงเย็นกลับถึงห้องก็ประมาณทุ่มนึงถึงบ้านทุ่มนึง มีเวลาเหลือเฟือสำหรับคนที่ไม่มีครอบครัวเนาะอันนี้จะสำคัญมากๆเลยคือคุณมีเวลาเหลือเฟือมากกว่าคนที่เขามีครอบครัวที่มีลูกมีพ่อแม่ที่จะต้องดูแลคนโสดเนี่ยคือคุณบริหารเวลาได้ดีมากกว่าคนที่มีครอบครัว จัดการเวลาค่ะส่วนใหญ่แล้วทำอะไรคะ เลิกจากงานแล้วอาบน้ำกินข้าวเสร็จดูทีวีหลังข่าวดูละครดู Netflix ดูนู่นดูนี่ไถฟีดไปเรื่อยใช่ไหมคะใช้เวลาแก้เหงาด้วยการเล่นมือถือ ใช้ระยะเวลายาวนานถึงชั่วโมง2ชั่วโมงบางครั้งเลยไป3ชั่วโมงนอนดึก5ทุ่มเที่ยงคืนเผลอๆเป็นตีหนึ่ง สุดท้ายแล้วเช้านี้ก็ต้องรีบตื่นกระวนกระวายรีบไปทำงานแต่เช้าการพักผ่อนคุณอะ มันไม่เพียงพอมันทำให้ระบบข้างในอะมันจะคิดอะไรไอเดียอะไรมันก็ไม่หลั่งไหลมันไม่พรั่งพรู ก็คือว่าเอาง่ายๆอยากจะให้คุณน่ะนั่งสมาธิ ก่อนนอน 5-10 นาทีทุกๆวันฝึกไปค่ะ การฝึกนั่งสมาธิมันมีประโยชน์มากๆประโยชน์ยังไง 1 จะทำให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลาทำให้เรา จับความคิดได้ทุกช่วงทุกขณะที่เราคิด มันดึงสติได้เร็วกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิค่ะ ไม่ได้ฝึกการนั่งสมาธิ และการนั่งสมาธิก็ฝึกบำบัด เยียวยารักษาโรคได้ทุกๆโรคในร่างกายที่เราเป็น การนั่งสมาธิ กับการนอนคล้ายกันค่ะ มันคือการจูนกับจิตวิญญาณ แต่การนั่งสมาธิเรายังมีสติ รับรู้ยังรู้ตัว แต่การนอนหลับคือเราหลับแล้ว เราไม่ได้จูนกับจิตวิญญาณแล้ว ตอนนั้นตอนที่หลับคือจิตวิญญาณ หรือจิตใต้สำนึกของเราทำงานเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราโปรแกรมก่อนที่จะนอนหลับ ก็คือนั่งสมาธิ พอจิตนิ่ง แล้วก็โปรแกรมจิตไปเลยค่ะ อยากให้ชีวิตดี อยากให้ชีวิตมั่งคั่ง หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง โปรแกรมก่อนนอนทุกๆวัน แบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะคือเรื่องที่3 บางคนก็ติดขัด ก็ไม่รู้ว่าติดขัดที่เรื่องไหนเนาะ วันนี้ครูก็สรุปมาทั้งหมด7ข้อด้วยกัน ผ่านไปแล้วนะ3ข้อ ข้อที่4 ข้อที่4เมื่อวานก็พูดไปแล้วแหละ เรื่องของการแต่งตัว การแต่งกายค่ะทุกคน อันเนี้ยเรื่องนี้สำคัญมากๆ ทำไมสำคัญล่ะ การแต่งตัวเมื่อก่อนคนแรกเลยค่ะครูค่ะ คนแรกเลย ไม่ชอบแต่งตัว ละเลยเรื่องการแต่งตัวมากๆ ชอบปล่อยส่ง เอาสบายๆ เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนง่ายๆ คือแบบไม่ได้ใส่ใจตัวตนข้างในเราเลย จริงๆแล้วตัวตนข้างในเราอะโคตรจะยิ่งใหญ่ เขายิ่งใหญ่มากๆเลย แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย แต่งตัวได้เท่านี้เหรอ ทำไมแต่งตัวไม่ให้เกียรติฉันเลย ตัวตนข้างในเรียกร้อง คือเขายิ่งใหญ่มาก การแต่งตัว หรือการทำให้เราสวย ให้เราดูดีขึ้นเนี่ย มันยกระดับ จิต มันยกระดับจิตวิญญาณภายในด้วย มันยกระดับอารมณ์ของเราด้วย อารมณ์ความรู้สึก ทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกมั่นใจขึ้น การแต่งตัว สำคัญมากๆนะคะ บางคนละเลย ติดขัดเรื่องการเงิน คุณลองแต่งตัวใหม่ดูสิ คุณปรับลุคเปลี่ยนลุคดู แล้วคุณจะพบว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ๆ เงินที่ฉันไม่เคยได้ มันกลับได้ขึ้นมา ทำไมอยู่ๆ เงินจากไหนก็ไม่รู้มาให้ฉันแบบลอยๆ แบบเนี้ย โชคดีแบบเนี้ยคุณไม่ชอบหรอ ใช่ไหม ลองดูค่ะ ลองเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัว หรือไม่ก็แต่งตัวให้มันดีขึ้น ให้มันสวยขึ้น ให้มันแบบดูดีขึ้นนะคะ แบบที่คิดว่า จิตข้างในเขาชอบ แบบไม่ต้องกังวลนะว่าคนภายนอกเขาจะมองเราว่าเป็นยังไง เขาจะมองเราว่าหูเยอะ อันนี้เยอะเกินไปนะสีสันนู่นนี่นั่นว่ากันไปค่ะ แต่ว่ายังไงมันก็เรื่องของเขา แต่ตัวตนภายในเราอะเขารับได้ เขาชอบ แต่งไปเถอะค่ะ แต่งให้ใคร ให้เราเนี่ยแหละดูเอง แต่งให้ตัวตนภายในจิตวิญญาณภายในเขาดู เขาชอบ แต่งไปเถอะค่ะ เรื่องของการแต่งตัวเนาะ ข้อที่4 ต่อไปค่ะ ข้อที่5อุ้ย อันนี้ก็สำคัญมากๆเลย คือดอกจันแบบดอกพันดอกเลยค่ะทุกคน เรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยสำคัญมากๆเลย ต้องออกกำลังกายทุกวันนะคะทุกคน อันนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิตวิญญาณภายในเลย เพราะเขาดูแลร่างกายให้กับเราอะระบบภายในที่อยู่ข้างในร่างกายเราอะค่ะ ทุกๆระบบเลย แม้ถึงตอนที่เราหลับเราไม่มีสติ ทุกอย่างก็ยังดำเนินต่อไป หัวใจก็ยังเต้น ไม่เคยหยุด สักครั้งเดียวไม่เคยหยุด ทุกๆระบบในร่างกายเรา เขาก็ทำงานยันกันตลอดเวลา ไม่มีเวลาหยุดพัก คือจิตวิญญาณภายในเขาดูแลให้ทั้งหมด ภายในร่างกายเรา เรื่องการออกกำลังกายนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ถ้าไม่มีร่างกายเนี้ย จิตวิญญาณเนี้ยก็คือ ล่องลอยก็ต้องออกไปไปอยู่ที่ใหม่ ไปเกิดใหม่ มันสัมพันธ์กันค่ะ มันสัมพันธ์กัน กาย จิต จิตวิญญาณ ทั้ง3อย่างสัมพันธ์กันมากๆเลย คุณจะต้องออกกำลังกาย อย่างน้อยๆเนี่ยทุกวัน วันละ5นาที วันละ5นาที ก็ยังดี แต่มากกว่านั้นโคตรดี แต่ต้องบอกไว้ก่อนเนาะ การทำงานหนักกับการออกกำลังกายนี่คนละเรื่องกันนะคะ การทำงานหนักเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าคุณเป็นคนรักตัวเองเลย ใช้กายหนักๆเนี่ย ใช้กาย ใช้ร่างกายทำงานหนักเนี่ย มันไม่ใช่ คุณไม่ได้รักตัวเองเลย คุณเอาร่างกายของคุณ ไปแลกกับเหงื่อ ไปแลกเอาแรงงานของคุณไปแลกเพื่อให้ได้รับเงินมา อันนี้เข้าใจค่ะ แต่ละคนมี อาชีพที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็พูดยาก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจและเรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณ คุณจะค่อยๆถอนตัวออกมาจากการใช้แรงงาน แต่คุณจะใช้จิตวิญญาณภายในทำงานแทนมากกว่าการใช้แรงงานของตัวเอง บอกเลยว่า ต้องออกกำลังกาย บางคนละเลยไม่เคยแม้แต่คิดจะออกกำลังกายเลย วันๆตื่นมา ขึ้นมาก็ลุกรีบๆลนๆ อาบน้ำไปทำงาน กลับมากินข้าวนอน ตื่นมาอาบน้ำไปทำงาน วนลูปอยู่เงี้ย ชีวิตเป็นแพทเทิร์นวนลูปอยู่เงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ไม่ได้ออกกำลังกายเลย แต่คุณรู้ไหมว่าคุณยังโชคดีอยู่นะ คุณยังโชคดีอยู่ที่ร่างกายคุณแข็งแรง เป็นปกติ คุณโชคดีมากๆ เมื่อไหร่ที่ข้างในมันไม่ไหวแล้ว คุณเกิดอาการเจ็บปวดขึ้นมานั่นแหละ คุณจะโอ๊ยรู้งี้ฉันออกกำลังกายก็ดี ทำไมแบบว่าคนนู้นเขาไม่เป็นอะไรเลย ทำไมฉันแบบอิดอิดออดออด เป็นนู่นเป็นนี่เป็นง่ายจังเลย เดี๋ยวก็เป็นหวัด เดี๋ยวก็เป็นภูมิแพ้นู่นนี่นั่น ออกกำลังกาย รักษาทุกโรคค่ะ เช่นเดียวกับการนั่งสมาธิ รักษาทุกโรค ทำไมเราจะต้องรักษาตอนที่มันเป็นแล้วล่ะ ทำไมไม่ดูแลก่อนที่มันจะเป็นอะไร ดูแลรักษาร่างกายเราก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยการออกกำลังกายง่ายๆค่ะ 5 นาที เดินก็ได้ วิ่งก็ได้ กระโดดแทมโพลีนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ง่ายๆ ขอให้ร่างกายได้เคลื่อนไหว ทุกส่วนในร่างกายได้เคลื่อนไหว 4 อิริยาบถเนี้ยมันจะต้องสอดคล้องกันนะคะ การเดิน การยืน การนั่ง การนอน ถ้า 4 อิริยาบถเนี้ยมันไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะทำให้คุณติดขัดเหมือนกัน ติดขัดทุกอย่าง ด่านการเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์ ติดขัดหมดเหมือนกัน คุณจะต้องทำให้มันสอดคล้องกัน นั่งก็ต้องนั่ง ยืนก็ต้องยืน เดินก็ต้องเดิน นอนก็ต้องนอน ต้องมีทั้ง4อิริยาบถ ไม่ใช่ว่ามีแค่นั่งกับนอน นั่งกับนอน ไม่มียืน ไม่มีเดินเลย ไม่ได้นะคะ ร่างกายเรา 4 อิริยาบถนี้สำคัญมากๆ เห็นไหมคะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าทุกคนมองข้ามกันหมดเลย มันเลยทำให้เราติดขัด กันอยู่ทุกวันนี้ ทุกคนว่าจริงไหมคะ เนาะ ลองปรับดูนะคะ ลองปรับดู ต่อไปค่ะ ข้อที่6 เมื่อกี้นี้ออกกำลังกายแล้วเนาะ ต่อไปข้อที่6ค่ะทุกคน ไม่เคยสร้างความสุขให้กับตัวเองเลย ใครเป็นบ้าง โอ้ย ข้อนี้ครูว่าทุกคนเป็นกันเยอะมากๆ แล้วหลายคนก็เป็น ไม่เคยสร้างความสุขให้ตัวเองเลย ความสุขเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะ แต่ทุกคนมองข้าม มองข้ามไปเลย จริงๆอ่ะ อยากจะให้ทุกคนอ่ะ ไม่ใช่อยากหรอก ทุกคนต้องทำอ่ะ ทำให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน ทำให้มันเหมือนการกินข้าวอ่ะ เรายังต้องกินข้าวทุกวันใช่ไหม เราก็จะต้องสร้างความสุขให้เราอ่ะ ทุกวันเช่นกัน ทำอะไรก็ได้ วันนี้คุณโน้ตหรือเขียนติดฝาผนัง เขียนติดโต๊ะทำงานก็ได้ว่า วันนี้ฉันมีความสุขแล้วหรือยัง เขียนไว้ถามตัวเองแบบนี้ค่ะ ทำอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆให้เรารู้สึกมีความสุข แต่ต้องทำทุกวันเป็นกิจวัตรเลยนะคะ แบบว่าไม่ขาด เช่นร้องเพลง วาดรูป ระบายสี หรือทำกิจกรรมอย่างอื่น ต่อจิ๊กซอว์หรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ที่แบบว่าสนุกสนุกแล้วเรามีความสุขอะค่ะ ทำไปเลย ให้เรามีความสุข มันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณภายในของเราอะค่ะ ให้เรารู้สึกมีความสุข รู้สึกสนุกสนานกับมัน ทุกวัน แบบนี้เลยค่ะ เราอยากจะได้อะไร คือจิตวิญญาณภายในพร้อมจะเทของใหญ่ให้กับคุณแล้ว แค่คุณทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้กับเขา เล็กๆน้อยๆจริงๆนะคะ มองมันเหมือนแบบว่าเป็นแบบเรื่องไร้สาระ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่ไร้สาระเลยนะ จิตวิญญาณภายในเราอ่ะก็เหมือนเด็กคนนึง เขาต้องการอะไรที่มันสนุก ต้องการอะไรที่มันสนุกสนาน แล้วก็มีความสุข มากๆ สร้างความสุขนะคะ อย่าลืมต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองทุกๆวัน เป็นกิจวัตรประจำวันเลย เขียนถามตัวเอง วันนี้ฉันมีความสุขแล้วหรือยัง ฉันสร้างความสุขให้กับตัวเองแล้วหรือยัง นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่7ค่ะทุกคน อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติค่ะทุกคน ข้อนี้จะต้องเอาทุกคนเอาร่างกายของเราไปจูนกับธรรมชาติ ไปอยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้ก็คือ ต้นไม้ ดอกไม้ หรือจะเป็นพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่บ้านนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่รองเท้าตลอดเวลาก็ได้ ฝึกที่จะถอดรองเท้าเดินย่ำบนผืนดิน บนผืนหญ้าที่บ้านเรา ฝึกที่จะถ่ายทอดพลังงานลบๆ ออกจากร่างกายเราให้ลงสู่พื้นธรณี ฝึกที่จะมองขึ้นบนท้องฟ้า สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อดึงดูดพลังงานอันยิ่งใหญ่เข้าสู่ร่างกายเรา ฝึกที่จะขอบคุณสายลม อากาศดีๆ ลมพัดโชยๆ มันทำให้เรามีความสุขมาก ขอบคุณลมหายใจอันบริสุทธิ์ ขอบคุณลมหายใจ ขอบคุณอากาศดีๆ แบบนี้ ชื่นชมธรรมชาติ ฝึกที่จะชื่นชมท้องฟ้า เมื่อกี้นี้นะคะ ครูได้โพสต์ไปหน้าเพจแล้ว เรื่องของท้องฟ้า ไปอ่านดูนะคะ คือเราต้องฝึกที่จะชื่นชมกับธรรมชาติ จริงๆแล้วสิ่งสวยงามเนี่ย มีอยู่รอบตัวเราเลย ถ้าเรามองเห็นนะคะ ถ้าเราฝึกที่จะมอง เราจะมองเห็นสิ่งสวยงามเยอะมากๆเลยรอบตัวเรา แต่ถ้าเราไม่มองจิตเราขุ่นมัว มองไม่เห็นหรอก แม้ว่าจะมีสิ่งสวยๆงามๆมาอยู่ตรงหน้าเรา เราก็จะมองไม่เห็น เช่นเดียวกับโอกาสค่ะ โอกาสด้านการเงิน เงินทองกองอยู่ตรงหน้า คุณก็มองไม่เห็น ถ้าจิตใจคุณขุ่นมัว คุณวุ่นวาย คุณว้าวุ่นไปหมด ทุกอย่างมีแต่ปัญหา โอกาสมาอยู่ตรงหน้า คุณก็มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นต้องฝึกค่ะ ฝึกที่จะชื่นชม ชื่นชม ฝึกที่จะขอบคุณ ชื่นชมสิ่งดีๆ สิ่งสวยงาม รอบตัวเรานะมีสิ่งสวยงามเยอะมากๆเลย ยิ่งเราโฟกัสมากเท่าไหร่ สิ่งสวยงามก็จะปรากฏมากเยอะเท่านั้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆเลย ยิ่งโอกาสทางการเงินเหมือนกันค่ะ ถ้าเรามองหาเราก็จะมองเห็น เขาจะมองเห็นเรื่อยๆ โอกาสเขาก็จะส่งมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นฝึกอยู่กับธรรมชาติ หรือใครจะชอบไปเที่ยวก็ได้เนาะ ไปเลยค่ะ ภูเขาแม่น้ำลำธารทะเล ไปหมดเลย ไปได้ทุกที่ที่คุณอยากที่จะไป แล้วก็ไปเสพอารมณ์แบบนั้น ชิลๆ สบายๆ ผ่อนคลาย ดึงดูด ดูดดำ ดูดดื่ม ดื่มด่ำ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะทุกคน แบบเอาให้เต็มที่ เพราะว่าพลังงานธรรมชาติเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆ สูดพลังงานเข้าสู่ร่างกายเราให้เยอะๆ ลมหายใจเราให้เยอะๆ 7 ข้อ วันนี้เป็นไงบ้างคะทุกคน ถ้าชอบไลฟ์แบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์ไว้เลยว่าชอบ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ แชร์ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละ มาแบ่งปันทั้งหมดก็ 7 ข้อด้วยกัน วิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจิตวิญญาณภายใน อย่าลืมนะคะ คนที่มีลูกจะต้องฟังไลฟ์นี้ คนที่ติดปัญหาด้านการเงิน ควรที่จะฟังไลฟ์นี้เช่นกัน ปัญหาทุกอย่างที่คุณติดขัดอยู่ บางทีมันเหมือนเส้นผมบางภูเขาที่คุณแก้ไม่ออก แต่จริงๆแล้วคุณมีปัญหาติดขัดกับจิตวิญญาณภายใน ทั้ง 7 ข้อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากเลยนะ ถ้าคนมองเผินๆ แต่จริงๆแล้วตัวจิตวิญญาณภายใน มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ ลองใส่ใจดูค่ะ ใส่ใจตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ก็คงจะมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะทุกคน โอเค ได้เวลาแล้ว บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ไลฟ์ครั้งหน้านะคะ ถ้าชอบก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่บังเอิญเลยที่เราได้มาเจอกัน ไปแล้วค่ะ